ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ พามาอยู่ใน อาคารตรวจสินค้าขาออกนะครับ ใน เขตของ สุวรรณภูมินะ เดี๋ยววันนี้เรามาเทรลเลอร์คันเดียวเลยนะครับ แต่ว่ารถพ่วงมาหลายคันเลย เดี๋ยวจะพาเดินดู ว่ามีตัวไหนยังไงบ้างนะครับ พอดีคันท้ายๆนู่นจะเป็นของเสี่ยอานนท์นะ วันนี้วิ่งงาน ของเสี่ยอานนท์เขานะ เดี๋ยวพา ไปรู้จักโฉมหน้าในแต่ละคันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องแนะนำคันนี้ GXZ 360 ของสุริยาพาบรรทุกนะครับ เป็นเทรลเลอร์คันเดียวในแก๊งนะ ตัวนี้ เป็นทีมงานของมิตรไพศาลนะครับ เป็นเจ้า isuzu FXZ 360 นะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบดัมได้นะครับ เป็นยกดัมได้ สายไฮดรอลิก ประมาณนี้ เดี๋ยวพาดูทุกคันเลย คันที่สอง นี่คันที่สามนี่ต้องเจ้านี้เลย นี่นะ เป็นตัวFXZ 360 นะ ตัวนี้เป็นทีมงานของสวรสนะครับทรานสปอร์ต เป็นตุ๊กตามิชลินด้วย สวย เสียหนด ปิ้งไหน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดินกลับมา อันนี้เป็นกระทะชุบหมดเลยนะพี่เขาก็จะมีหม้อก๋วยเตี๋ยว8 นิ้วนะครับ4 ใบ กระทะชุบหมดเลย คันนี้ไม่น่าจะดำได้ไม่น่าจะดำได้เพราะกระบะมันจะเตี้ยนะครับ ตัวนี้เป็น ต่อมาจาก ST นี่ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะอยู่นครปฐมนะ คันนี้พี่ก็รักษา ดีมากเลยนะครับเงาแวบเงาวิ่งเงาวิ่งเลย ตัวนี้ ต่อไป ตัวนี้นะครับ โลโก้บริษัทเป็นพรสุพรรณเป็น2คันหน้านะ เป็นอีซูตัวเก่าแล้ว เขียนว่า FYH 360อ่ะ เป็น2คันหน้า ตัวนี้เป็นคันที่4 อ๋อตัวนี้เป็นดัมแบบกระบอกดำนะ เป็นต่อดำเหมือนกันสายไฮดรอลิก แต่มันเป็นแบบกระบอกดำเนี่ย อ่ะมาดู ตัวนี้ก็แหวกดงเป็นวิกเตอร์ ตัวนี้เป็นสังกัดของ น้อย นิวรณ์ปะ อ่านไม่ถูกต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็น ต่อมาจาก ST เหมือนกันนะเป็นวิกเตอร์500นะ ตัวนี้น่าจะเป็น เครื่อง 3cc แหละ FM 1A นะ ตัวนี้เป็นกระทะชุบหมดเลย น่าจะเป็นชุบหรือปีเนียม ต่อจาก ST Trailer นะครับ กระทะชุบหรือเปล่า ดูไม่ออก <laughs> ตัวนี้ก็ดำได้เหมือนกัน นี่นะครับสังกัด สายไฮดรอลิกสายดำต่อจาก ST Trailer เขาชื่อเสียงเขาโด่งดังอยู่แล้วนะ บริษัทอ้วนก็ต่อที่นี่นะ โอ้ยางอะไรสองเส้นเลยนะคันนี้ ใต้หางอะไรสองส่วนเป็นพวกราวข้างนี่เป็น เลดเหรอเขาเรียกว่าเลดปะ อ่ะ ไปดูคันนี้ คันนี้เป็นสังกัด บริษัทน้อย นิวรณ์เหมือนกันปะ ตัวนี้เป็นตัวFXZ นะครับ360ตัวนี้ตัว10น็อตนะ ก็จะมีแก้มเลดนะครับ แล้วก็ครอบข้างเลด ตัวนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะตัวนี้ดำได้แน่นอน ยกดำได้แน่นอนนี่ มีสายดำ ต่อไว้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปดูบ้านท้ายคันนี้สักหน่อย โอ้ยางเป็นข้าวโพด บ้านท้ายก็จะ อุ่นๆประมาณนี้ เดี๋ยวพาดู คัน กี่คันแล้ววะเนี่ย3 4 5 6จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้วว่ากี่คันแต่รู้ว่า คันสุดท้ายนี่เจ้านี่เลย เพื่อนๆจำได้ไหม โอ้ เดินหนีก่อน นี่นะครับคันนี้ ของพี่อานนท์เรานะ วันนี้เป็นงานแรกที่ได้วิ่งงานคู่กับพี่อานนท์นะ สายสติ๊กเกอร์ นี่เลยพี่อานนท์เราเหมือนเดิม หัวกิ๊บเหมือนเดิมนะ SKT ขอนแก่น นะสวยนะพี่อานนท์สวย สายแข็งบุรีรัมย์ พวกนายหมัดสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็อภิญญาทรัพย์นะเป็นชื่อลูกสาวเป็นชื่อบริษัทคันนี้ พิญญาทรัพย์ เดี๋ยวดูตรงข้างประตู
เข้าแล้วพี่ใกล้แล้ว
ครับผม
แล้วมาเยอะเลยวะนี่
เดี๋ยวตอนนี้เราจอดอยู่ตรงหน้าคลังนะ กองกันอยู่เอเล่อยู่ตรงหน้าคลังเดี๋ยวเขากำลัง ตรวจเอกสารทำเอกสารอยู่เดี๋ยวจะเอา พาเข้าไปจอดข้างในทั้งหมดนะครับ กระจกเนี่ยอยากได้มาก เป็นของร้านงานสมชาย
ล้อบัตรกันเหรอ
ไม่แน่ใจพี่นนท์แค่ว่าไงไม่รู้ของผมอยู่ข้างหน้า ผมถามพี่อนนท์เสื้อสีแดงนะครับไม่รู้แกรออะไร ชิปปิ้งเขาถามนะ อ่ะ วิกเตอร์มา2คัน คันนี้
ไม่อยากให้ออกไปรถอ่ะ เพราะว่า รถนี่มันเยอะ นี่มันที่จอดรถใหญ่ไง
วิกเตอร์มาคันหน้าครับคันนี้2คัน คันนี้สวยสุดนะครับสีน้ำเงิน ออกสีน้ำเงินนะ ดำไม่ได้กระบะจะต่ำๆหน่อย ST Trailer นะ งานดีนะ ST Trailer ตัว10น็อต ลายอย่างสวยเลยนะ โอ้ มิชลินพี่นนท์นี่ของแท้ไหม มิชลินเนี่ย
น่าจะ
แท้เลยชอบแท้ตัวนี้
ใช่
แล้วสมัยรถดินตัวแท้เลย นี่ไม่ได้
บอกลอง
พอแท้มันจะนานๆหน่อย
โอเคบอลจับมือว่ะ
สวย
จับทันทีเลย
เอ๊ะตะกี้ไว้ใจ จะเอาอย่างเงี้ยถ้าลุยทันที ตัวนี้ต่อจาก ST Trailer นะครับ น่าจะอยู่ที่นครปฐมนะครับ ก็จบกับคันนี้ก็แล้วกันครับเจ้า FXZ 360 เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพามทุกสวัสดีครับพี่มนนท์ อาทิตยาทรัพย์
ลื่นไปเลยนี่ ไม่ยอมตู้คือเท้าไม่ยอมตู้คือเท้า ตู้เนี่ยเราเจ้าไหน แล้วก็จะพูดไป นั่นพวกคือตัวไอ้นั่นเอ็กอาร์แต่บ้าน ไอ้แจ้งไว้แจ้งไว้
แน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธ